เนี่ยน้ำยังท่วมอยู่นะ ขนาดผมวิทย์ออกไปตั้งเยอะเลยนะ หมดน้ำมันไป1,000อ่ะ นี่มะกอนี่ ยืนต้นตาย นี่ยืนต้นตายเนี่ยท่วมตรงนี้เลยนะเนี่ย นี่ยุบไปเป็นศอกๆแล้ว เนี่ยท่วมตรงนี้เลยอ่ะ นะสิงห์เขาวิทน้ำเข้ามามันล้นเข้ามาในสวนผม นะสิงห์น้ำแหม่ม เขาก็ท่อมาวิทให้อยู่ 2-3 วัน นี่ ตรงนี้มิดหมดเลยอ่ะนี่ดูมะกอยืนตายนี่ นี่ กี่ต้นเนี่ย40 กว่าต้นนะมะละกอยืนตายอ่ะ เนี่ยน้ำท่วมตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ท่วมหมดเลยอ่ะ ท่วมมายันนี่อ่ะ เนี่ยจ้างรถทำ หมดไปเกือบ 20,000 อ่ะ เนี่ยมะกอตายนี่ นี่มะกอเต็มต้นเลยเนี่ย เนี่ย กำลังออกดกด้วยฮอลแลนด์เนี่ย ต้นขาดแล้วเนี่ย